อยู่กับผมกายสวิทและโค้ชหนุ่มจักรพงษ์เม่นพันธ์ครับ สวัสดีครับโค้ชครับ
สวัสดีครับกายครับ
พูดถึงสินเชื่อที่ได้เงินก้อนรวดเร็วทันใจ
ครับ
หนึ่งในนั้นก็จะนึกถึงสินเชื่อรถแลกเงินครับ ตอบโจทย์คนต้องการเงินก้อนยังไงครับโค้ชครับ
ครับผมต้องบอกว่าสินเชื่อรถแลกเงินเนี่ยเป็น สินเชื่อประเภทหนึ่งจะเรียกว่าเป็นสินเชื่อส่วนบุคคลก็ได้นะครับ
ไฟ
แต่ว่าข้อดีของมันเนี่ยเมื่อเทียบกับสินเชื่อส่วนบุคคลที่ไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกัน
สปอตไลท์
อย่างเช่น
แฟนรับ
พวกบัตรกดเงินสดนะหรือว่าสินเชื่อส่วนบุคคลที่ได้เป็นเงินก้อนเนี่ย ส่วนที่มันแตกต่างกันมากเลยคือเรื่องของอัตราดอกเบี้ยนะกลุ่มนั้นอัตราดอกเบี้ยเขาสูงระดับ
ครับ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ
โอ้
รีโมท
แต่ว่าสินเชื่อรถแลกเงินเนี่ยด้วยความที่เขามีหลักทรัพย์ค้ำประกันอยู่ข้างหลัง
ก็คือรถยนต์ของเรานี่แหละอ่า
ยืมไปแล้วไม่คืนฉันยึดรถเธอนะอะไรเงี้ยนะครับ
ยึดเลย
เพราะฉะนั้นมันก็เลยเรียกว่าเรียกว่าดอกเบี้ยต่ำกว่านะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะเหมาะกับยุคสมัยนี้เหมือนกันเพราะว่าหลายๆครั้งเนี่ยเราเกิดความจำเป็นต้องการจะใช้เงินก้อนในช่วงระยะเวลาสั้นๆเนี่ยสินเชื่อรถแลกเงินเดี๋ยวนี้เนี่ยก็สามารถเรียกว่ากู้กันนะหรือขอเงินกันได้ในระยะเวลาที่เป็นหลักรายชั่วโมงแล้วอนุมัติด่วนอนุมัติด่วนเป็นรายชั่วโมงเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรามีความจำเป็นขึ้นมาต้องใช้เงินกระทันหันนะครับอย่างเช่นอาจจะมีการเตรียมเงินสำรองไว้แล้วส่วนหนึ่ง
บุ๊ก ก็เสียบ กับเพลง
อืม
แต่ปรากฏว่าเงินมันไม่พอกับปัญหาที่มันเกิดขึ้น
อ่า
ไฟสปอตไลท์
ทางการเงินของเรานะครับ ก็อาจจะใช้รถแลกเงินเป็นตัวช่วยได้
ครับ
นะครับ
นะฮะนี่ก็เป็นเรื่องของข้อดีต่างๆ แล้วคุณสมบัติที่เราจะ